หลังจากเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะเป็นต้นมาเนี่ยก็มี ความไม่สงบและก็การเจ็บป่วยล้มตายบาดเจ็บสูญหายล้มตายเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็สะสมมาจนกระทั่ง อย่างขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่
ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งรู้สึกว่า เขาไม่ได้เข้าถึงความยุติธรรมจริงๆ
ปัญหาของภาคใต้ที่แท้จริงเนี่ยที่มันอยู่ใต้น้ำแข็งเหล่านั้นนะคือความอยุติธรรมความ ไม่เป็นธรรมในการกระจายทรัพยากรและอำนาจ
มีส่วนร่วมเข้ามาในกระบวนการกำหนดนโยบายนะคะ โดยร่วมกับทางภาครัฐ ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐแต่เพียงฝ่ายเดียว
ที่ทุกคนบอกในที่นี้ก็คือว่าเราอยากได้สันติภาพ แต่สันติภาพเนี่ยจะได้มาอย่างไรนั้นเนี่ย ต้องดูตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ